วันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ตามไปให้กำลังใจท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอเวียงสาและอำเภอบ่อเกลือ ปักหมุดเมืองน่าน สนับสนุนข่าวโดย กิติชัยพาณิชย์น่าน ซื้อสินค้าดี ราคาถูกใจ ตรงมาที่ห้างใหญ่ใจกลางเมืองน่าน กิติชัยพาณิชย์น่าน โทรศัพท์ 085 626 4440 กิติชัยพาณิชย์น่าน เมื่อวันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ปฏิบัติภารกิจดังนี้ เวลา 9 นาฬิกา ประธานพิธีมอบหนังสือเข้าห้องสมุด สมุดบันทึกความดี หน้ากากอนามัย ยาแคปซูล ฟ้าทะลายโจร ผ้าห่มนาโน พร้อมหนังสือสวดมนต์และเครื่องวัดอุณหภูมิแก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 ณ ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน และในวันเดียวกันเวลา 16 นาฬิกา ประธานพิธีเปิดงานสืบสานประเพณีของดีบ่อเกลือ ประจำปี 2565 ณ บ้านบ่อหลวง หมู่ที่ 1 ตำบลบ่อเกลือใต้ อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน เอกเอเชีย สิริไพศาล แสงประจักษ์ ปักหมุดเมืองน่าน รายงาน